ตอนนี้ มาม่าเล่นจนเหนื่อยแล้วมาม่าอยากแช่น้ำเฉยๆดู สระห้องเราไม่เล่นนะคะ ไปเล่นอยู่สระใหญ่ตรงนู้น ห่วงก็ไม่เอาไปวันนี้ ดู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 ซูมค่ะ
ว่า
มาแล้ว
เครื่องบินนะ
วันที่ปล่อยให้มาม่าเล่นเหงาอยู่คนเดียวมาทำสระสะเทือนเลย เอ๊
S9 10ใช่ไหม
สวัสดี
มายุ่งเรื่องนี้เลย ไม่ต้องมายุ่งเรื่องนี้นะลูกหัวนะ นี่คือของลูกเองเว้ย